ชิมครับพี่น้อง
จังหวะซิม พี่ต่อครับ
อืม
ครับครับ มันซิมมันได้
ครับผม
พอ
ซอยตับซอยพวกใส่ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้สิพามาเบิง สูตรการทำลาบเป็ดครับ สูตร อร่อยบ่ซ้ำ จำสูตรบ่ได้ครับผมพ่อครัวของเฮาครับผม
นี่
ครับมาเบิง
นี่นี่คือเป็ดเลยครับเด้อ
วิธีการเฮ็ดได้เลยครับผม
แหลกเอาหนังออกเลยครับเด้อ
สูตรแบบแยกหนังบ่นี่
แม่นครับผมแยกหนังแต่ว่านี่คือเฮาเฮ็ดผู้เดียวเฮาเฮ็ดผู้เดียวเราต้องใส่สูตรนี้
อืม
สูตรหนึ่งเราต้องเอาอีกสูตรหนึ่งมันหลายคน
อืม
นี่คือเอาสูตรแรก
คันเฮาบ่แยกหนังนี่ไปแยกตอนคั่วออกแล้วได้บ่
ได้ได้ครับได้ได้นั่นนั่นคืออีกสูตรหนึ่งของเรา
มันสิมันดีอยู่บ่แนวน่ะ
ดีครับดีดีแต่นั่นนั่นคือต้องสองคนขึ้นไปครับถ้าเราเฮ็ดจั่งซี้เราต้องเอาแบบนี้นะครับ
ครับผมเบิ่งวิธีการจับมีดครับผมเดียวกับปืนใส่มือเจ้าของ <laughs> สุดยอดพ่อครัวครับผม หมูเติงครับผม
ครับน้ำกัน
สูตรหมูเติงมื้อนี้คุณอาเพิ่นได้สูตรที่เด็ดมากครับผม
สูตรแอฟริกาใต้ครับมามัน
จากแอฟริกาใต้นะ ครับผมเบิ่งมีดเด้อครับเด้ออย่าเบิ่งหำพ่อครัวเด้อ
เว้ยนุ่งกางเกงในดิ <laughs> ยังเว้ยนุ่งกางเกงใน
อ่า โอ้ฝีมือแต่ว่า
ประมาณนี้นะครับ
ฝีมือฝีมือ
อ่า
อ่ะโอ้เอาออกได้ราคาหนึ่งล่ะ โอ้ บ่ต้องเอาหลายดอกเดี๋ยวเขาสิว่า
มาแนมหนาดิ
อืม
<laughs>
นี่ครับผม วิธีการ แยกหนังแยกเนื้อครับผม
แป๊บเดียวครับรุ่น
แป๊บเดียว
นี่คือเฮ็ดสูตรเฮ็ดผู้เดียวครับถ้าหลายคนเราก็ต้องเอาอีกแบบหนึ่ง นี่คือเฮ็ดแบบผู้เดียว
แป๊บเดียวสิแล้วเลยที่นี่ บ่ถึงสองนาทีนี่การเอาหนังออก
แม่น แม่นครับแป๊บเดียว
บ่ถึงสองนาทีครับ
เอาแป๊บเดียว เริ่มบ่ได้เป่าบ่ได้หยังหรอกครับในรุ่นนี้ เอามีดแหกเอาโลด
อืม
<laughs> เอามีกามเอาบักปานบักฮูมาเป่าครับ
บางทีเอาบางคนใส่หอดอันสูบลมพุ่นเด้
แม่นใส่สูบลมเข้าไป
สูบลมในการเป่าให้มันเค็งให้มันตึงมันเพื่อที่จะ
แม่นเฮ็ดง่าย
เอาหนังมันออกได้ง่ายๆ อ่า
บ่ยากครับ
ครับผมเดี๋ยวแต่เทคนิคไขมันเนาะครับเนาะ เป็ดใส่นี่ก็ประมาณสองโลสองโลนิดๆครับผมเป็ดใส่
ครับผม
เป็ดใส่ประมาณใส่กลางๆตอนนี้คือการแยกหนังออกจากเนื้อเพื่อที่จะเอาหนังไปล้วนหรือเอาหนังไปทอดกะ
แมน เอาไปจืนครับสูตรนี้
เอาไปจืนเอาน้ำมันมันออก
แมนครับ เอาน้ำมันมันออกนิดหน่อยครับนี่เห็นบ่แป๊บเดียว บ่ได้ยากครับนี่
อร่อยบ่ซ้ำจำสูตรบ่ได้
จำสูตรบ่ได้ครับ เดี๋ยว นี่สิ
นี่คือขั้นตอนสำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งครับพี่น้อง เราต้องแซะให้มันถือร่อง
แม่นครับ
ร่องไหลครับหัวไหลของเป็ดนะครับ
มาลายของเป็ดแล้วก็แหก ไปที่ส่วนของประมาณกลางหน้าอกครับนี่
อ่า ครับผมกัน
ง่ายครับ
ครับผมเบิ่งน้ำกันนี่ครับ
ดึงออกชึบฮะ
อ่า แยกออกมาแล้วครับผม
แยกมาแล้วครับ
อืม
นี่นี่นี่
ก็จะได้ เหลือแต่โค้งมัน
ได้เป็นเนื้อแมนครับเลือ
เนื้อมันจะติด
แมนนี่นี่
เนื้อมันจะติดออกมา
แมนครับ
ขั้นตอนต่อไปคือขา
แมนครับนี่คือส่วนของขา
อ่า
ก็หาเขากะ
สีคือกันอยู่บ่หรือเอามีดแซะ
มีเรียบร้อยนะครับนี่แค่นี้นี่คือเราต้องหาเอ็นคอต่อนะครับระหว่างคอต่อ
อืม ขอต่อครับผมพี่น้อง
แมนคอต่อของเรา
คาเมนปีกก็คือหัวไหล
แมนนะปีคือหัวไหล่ครับทำแม่นนี่เลย
อ่ามันจะมีขอต่อเชื่อมกัน
คอต่อนี่
ครับผมออกมาแล้วครับขาก็สิได้ประมาณนี้ นี่คือส่วนสะโพกสะโพกน่องเป็ดนี่แหละ ผมก็จะติดออกมาแบบนี้
หมดแล้วครับเป็ดมีเท่านี้ล่ะ
เป็ดตัวหนึ่งเหลือซ้ำเดียวเหลือซ้ำนี่ครับพี่น้อง
เหลือซ้ำนี่ เหลือซ้ำนี่ครับ เป็ดตัวเดียว
นี่ ครับตอนนี้เอาเนื้อออกมาแล้ว อ่าอันนี้คือตูด
ย่างตูด แม่นครับนี่คือของตูดเป็ดนี่นี่นี่ของส่วนของตูดนะครับ
ตูดเป็ด อันนี้คือย่างเป็นเป็นกับแก้มก่อน
ครับเกียมครับ
<laughs> บ่เป็นก่อนดอกได้กินสุดท้ายหมู่อันว่าย่างเป็ด
นี่นะครับ
อ่าขั้นตอนต่อไปหลังจากนี้ก็คงจะเป็นการ แยกเนี่ยครับผม ขั้นตอนต่อไปครับผม สำหรับซับแล้วก็ ประมาณนี้ครับ อ่าประมาณนี้ ไอ้ฟัง
เฮ็ดอยู่มืดมั่วๆเนี่ยครับมื้อนี้สิดึกเนี่ย เที่ยนี่ครับมันหมด
การลืบ หนังหนังเอาออกจาก
รูปเนื้อ แม่นแม่นครับ
กระดูก อ่า
นี่เรียบร้อยแล้วครับขาหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวซ้ำนี่
แม่นแค่นั้นนะครับนี่ก็สับ
ครับต้มเนาะ
แม่นครับ
เตรียมตัวลงหม้อต้มแม่นบ่นี่
แม่นครับ
อ่าครับครับผม ส่วน ตอนซอยหนังครับผม
ตอนต้องบางครับ เอาแต่หนังลง
เข้ามาเบิ่งขั้นตอนต่อไป การทำให้สุก
แม่นครับของหนังส่วนของเฉพาะหนังครับ
เฉพาะหนังครับการทำให้สุก
แม่นครับ จืนครับให้มันบ้านเฮาจืนน้ำมันออก
เติมน้ำมัน เอาน้ำมันออกจาก
หนังเป็ด
หนัง
เพราะว่าหนังเป็ดมันมีความมันของมัน
อ่า เพื่อลดความมันเวลาเขามาปรุงเนาะ
แม่นครับ
โอเคครับผม อ่าตั้งไฟให้เหมาะสมครับผม
แม่น
ตั้งไฟนี่ครับสูตรอร่อยบ่ซ้ำ
ยังสิบ่ได้
จำสูตรบ่ได้อ่ะโอเค โอเคครับผม
แม่นครับ
ขั้นตอนต่อไปเฮ็ดหยังบัดนี้
ต่อไปเราสิลวนเนื้อ
กระทะ
นี่นี่คือขั้นตอน นี่เป็นสูตรครับเป็นสูตร
อันนี้ เป็นสูตรครับผม
แม่น
บ่หวงบ่แพงวิชาครับ
แม่นนี่
มันมีอีหยังแน่อยู่ในนี่
ต้นหอมกับข่าซอยแล้วก็ขูด
บ่ หัวหัว
แม่นหัวหอมครับ
หอมแดงบ้านเฮาล่ะครับ
หอมแดงบ้านเฮา
ซื้อน้ำตลาดก็ได้ครับ
แม่นครับเอาลงไว้
แล้วก็ข่าข่าแก่
แม่นครับข่าแก่
หัวข่าแก่
ต้น
อัตราส่วนส่ำใดนี่
อัตราส่วนนี่ประมาณ
หนึ่งต่อหนึ่งบ่
แม่นครับหนึ่งต่อหนึ่งแต่ว่าหัวหอมเฮาถ้ามีดีแน่ก็โอเคครับ ถ้ามีหลายแน่นะ
อืม นี่หลายแน่ก็ดี
แม่นครับมันสิไปทางหอมนะ
โอเคครับ ไฟกับกระทะก็ห่างกันเพราะว่าเราจะบ่ให้สุกมาก
แม่นครับเพราะว่าเนื้อเนื้อเราต้องลงนี่ก่อนล้วนนะครับเป็นสูตรอีกอย่างหนึ่ง
อืม นี่คือการผัด
แม่นครับ
เรียกว่าเป็นการผัดผัดด้วยน้ำมันเป็ด
แม่นผัดด้วยน้ำมันเป็ดเราบ่ได้ใส่น้ำมันหยังเพิ่ม อืม
คือเอา
เอาน้ำมัน
หอมหอมแดงที่
แม่นครับ
ที่ซับที่โขกแล้วครับผัดให้มันสุกพอสุกได้ที่แล้วขั้นตอนต่อไปครับผม
เอาเนื้อที่เราหั่นไว้นะครับใส่
โอเคเป็น detail นะครับเป็น
ใส่ลงไป
detail เล็กๆน้อยๆเอาเนื้อที่เฮาหั่นไว้ครับผมในในขั้นตอนตอนแรกนะครับผม
เป็นพริก แม่น
เอาลงมาเฮ็ดหยังต่อเฮ็ดให้สุก
เอามาแม่นครับเฮ็ดให้สุกคือกัน
อ่ามันก็เริ่มจะสุก เบิ่งกันไปยาวๆครับพี่น้องเบิ่งกันไปยาวๆสำหรับผู้ใดที่มาเฮ็ดกับข้าวครับผมก็เป็นแนวทางใดเด้อครับเด้อ สามารถที่จะ
จำสูตรไปได้เนาะครับเนาะ
สามารถที่เอาสูตรนี้ไปใส่ได้ครับผม
ตัดเอาใส่ตอนนี้
โอเคครับผม นี่ก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งเนาะครับเนาะอันนี้คือเลือด
แม่นครับ
ที่มันจับตัวกันเป็นก้อนบัดนี้มันก็สิเริ่มละลาย เพราะว่ามันถือสาร ที่อยู่ในใบตะไคร่นะครับผม
แม่นครับเพราะความคมของมันครับความคม
เฮ็ดให้มันละลายตัว อ่า
ความคมของใบตะไคร้
ความคมบ่
แม่นครับ
บ่แม่นสารในใบบ่
บ่แม่นครับ
โอปะ
สารในใบนี่สารในใบนี่ก็มีอยู่ครับความหอม
วิ อ่า
แต่นี่มันมาถือความคมของใบตะไคร้ของเรา
โอ้มันถือความคมสองอันใส่ใบอย่างอื่นบ่ได้
แม่น แม่นครับ
โอปะผมก็เพิ่ง
เอาใบบักเอาใบบักหุ่งนี่ก็บ่ได้ครับใบบักหุ่งมาคั้นนี่บ่ได้
อือหือบ่ได้แท้มันเป็นย้อนความคมของใบ
แม่นแต่ว่าเราเอามาเฮ็ดนี่
ผมเชื่อเพิ่นครับเพิ่นเรียนมา
เรียนมาหลายภาษา
โอเคครับผม ช็อตนี้ก็ เรียบร้อยครับผม
อายุสี่มันก็สิได้
เฮาข้างน้ำซุปมันเดือดได้ทีนะครับเนาะ
เออบ่เป็นหยังดอก
น้ำซุปก็จะมีตะไคร้
เออก็ล้วนอยู่แต่ว่ากูเป็นสูตรล้วนบ่สูตรห้อยต้มหมานี่มันสูตรโบราณ
หัวสิงไข่บ้านเฮาแหละครับแล้วก็เป็นพวก เป็นคาครับผมหัวคาคาแก่
แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอก
แล้วก็มะขามเปียก
ข้อยก็ว่าอยู่สิ้นคือได้หน่อยแท้
เพิ่มรสชาติให้มีความเปรี้ยวครับ
เจอแข็งในสิ
อ่าเฮากะใส่ พวกกระดูกครับ ใส่กระดูกมันลงไป
เอาหมดคนบ่
ครับ ใส่ใส่น้ำปลาใส่ผงชูรสเพิ่มเติมเข้าไปครับ แล้วแต่ผู้ใดมักแซ่บมักนัว ถ้าเขามีแบบนี้เขาก็ใส่ครับผมพี่น้อง อันนี้เป็นสาวท้องใบ
มันค่อยไง
ครับผมอันนี้แห้งๆแน่ครับผมเพราะว่าเอามาพึ่ง
มันก็เขียนเนาะมันมือ
มาพึ่ง พึ่งแดดไว้ครับผม เพิ่มให้มันหอมกว่าเก่านี่
เก๊กฮวยครับเก๊กฮวยเล็กเรียบร้อย ก่อนปรุง
จังใดต่อ
นี่ครับต่อไปเป็นขั้นการปรุงครับ นี่หนังที่เฮาเฮาจืนไว้นะครับเฮาด้วนไว้แล้ว
ข้ามให้สุก
แม่เฮ็ดให้สุกแล้วพอนุ่มๆ เฮาก็สิเอาลงไปเลยครับนี่ โอเค เครื่องใน ส่วนเฉพาะเครื่องในนะครับเนาะ
ก็อยู่เครื่องในอะไรอย่างนี้
เครื่องในครับเครื่องใน
<laughs> ตอนนี้ก็อยู่เครื่องในล่ะ
แมน เอา เอาลงเลยครับ
อ่าลงเป็นสีเดียวกันหมดครับ
แม่ เป็นเดียวกันหมดนี่นี่คือเป็ด <coughs> ตัวละสองกิโลครับนี่
เป็ดสองกิโล
เดือดไหลกะละมังหนึ่ง
ได้กะละมังหนึ่งกะใส่กะละมังเนาะกันใส่กะเสื้อกะสีใส่กะเสื้อหนึ่ง
แมนครับ แมนครับ
<laughs>
นี่นี่คือเป็นสูตรเลยครับเฮาอย่าไปใส่แนวอื่นก่อนนี่เฮาใส่พริกป่นเฮานี่เนาะ
เป็นหนังคือบ่ให้ใส่ข้าวคั่วก่อน
บ่ได้ครับคือว่ามันสิไปดูดซับเครื่องปรุงก่อนข้าวคั่วมันสิขึ้นอืดนะครับ
น้ำจะหาย
แมนเฮาสิเฮ็ดยาก
เป็นหนังคือใส่บักพริกคือบ่ใส่เกลือ
เกลือนี่ใส่เค็มครับบักพริกนี่ใส่เผ็ด
โอ้
นี่ครับชูรส
ไม่นี่ยังขอนอยู่นั่น
โมเมนต์ขอนครับชูรสซื่อ
ว่ามันขี้เกียจว่ะนั่น
ชูรสครับชูรสใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายครับ
โอ้ โอเคครับผมอันนั้นคือผงนัวเนาะแป้งนัว
แม่นครับ นี่ก็น้ำปลาจักหน่อยครับ
บ่ทันคนบ่
ย่างครับย่างต้องเอาใส่พร้อมกัน ยังเลย
อีหยังนี่
น้ำกระเทียมดองจักหน่อยครับนี่
ปะคือเป็นตาย่านสิใส่ขวดเกือบพอลิตร
อุ้ยมันก็บ่ได้ใส่หลายปานนั้นนี่ครับ
อืมสมัยถั่วน้ำสมัยอันสมัยโบราณ โบราณอีหลี อื้อ
โอ้ เขาบ่ได้เปิดตัวนี้
โอเคบ่ได้เปิดเตรียมการกันไว้ครับผมด้นสดครับผม
แม่นครับ รุ่นสด
โอเคครับใส่น้ำ
ใส่จักหน่อยครับเราต้อง กระเทียมดองนิดหน่อย
ใส่หลายสิเป็นหยัง
ใส่หลายนี่หวานครับ หวานแท้แน่นอน ครับ
โอเค
นี่แล้วเราก็คนแต่ว่าบักนาวเราก็มีเราทำบ่ได้ใส่
แล้วแล้ว ครับผมสำหรับผู้หิวเพิ่นก็มาถามแล้วว่าแล้วหรือยัง <laughs> บ่แล้วแล้วมื้อนี้พากัน
ข้าภาคดูครับ
ข้าวภาค ใส่เวลาเนี่ยเนาะครับเนาะอาจจะเป็นชั่วโมงหนึ่งต้องมีเวลา
แม่นเขา สังเกตดีๆนะครับข้าวคั่วผมบ่ทันใส่บ่แม่นลืมเด้ครับ บ่ทันใส่อีหลีครับข้าวคั่วเฮา
อ่า
บ่แม่นลืมนะครับสิใส่ฟอร์มผัก
โอเคครับผมโอ้คือสีเหลียงงามแท้เหลียงย้อนไฟหรือว่าเหลียงย้อนอะไรเพิ่นเบิ่งแน่
นี่คือปรุงเถียวเดียว บ่บ่ อ๋อครับ
มันก็เหลียงอีหลีครับพี่น้อง
นี่
อ่าเหลียงงาม บ่ได้เหลียงย้อนไฟเด้อครับอ่า
นี่ อ่าต่อไปเฮาก็สิ นี่ผักที่เฮาเตรียมไว้นะครับเนาะลง
อืม
เออ บักนาวเฮานี่ใส่ครับลงไป
ผัก บักนาวนี่ใส่ใส่หลายแซ่บหลายอยู่บ่หรือว่าใส่หลายเข้ม
บ่ครับใส่หลายนี่ขวบ
ใส่หลายสมหลาย
ใส่หลายขวบมันแทบบ่ได้ครับใส่หลายขวบมันแทบบ่ได้
อันนี้เป็นภาษาภาษาบ้านๆครับ
ลักษณะ ภาษาบ้านเฮานี่พริกซอยสดเฮาก็มีเฮาก็ ลงไป
พริกสดครับผม
แม่นครับดูสิใส่เป็นหน่วยเฮาก็เอาครับ
อืม
คนเข้าไป
สามารถที่จะใส่เป็นหน่วยได้เนาะ
แม่นครับแล้วก็นี่ที่ขาดบ่ได้นี่ เห็นบ่มันขั้นตอนสุดท้ายของเฮาน่ะ
อันนี้ขัวไหมบ่หรือ
แม่นครับขัวใหม่ๆของเว้นหั่น
ขัวข้ามเดือนได้บ่
บ่ได้ครับนี่นี่คือหอม
ไป
แม่นครับ
ครับพี่น้องเป็นตะกินเขาแล้วครับผมเริ่มเป็นตะกินเขามาแล้วครับ
พิถีพิถัน
โอ้ย ได้เต็มหม้ออีหลีครับได้ได้เต็มอัน
มันคนจนบ่ได้ครับ
กะละมังอีหลีครับคนเกือบบ่ได้ครับ โอ้ว่ามันเว้าเล่นเนาะว่าได้ได้
แม่น
กะละมังหนึ่ง
มันมันขึ้นอยู่ครับแต่ขั้นตอนแรกเฮานะเฮาเอาเนื้อมัน
เป็ดกับประมาณใส่จักสองโลนิดๆครับผม
จักถึงบ่ถึงดอกครับสองโลเดี๋ยวมันถือเบาแวมๆอยู่
สอง ก็ได้ได้ประมาณนี้นะครับเนาะ
แม่นครับ
อันนี้คือเฮาใส่ทุกอย่าง
สุกแล้วเอาเอาซ้ำนี่ล่ะ
ครับผม
อยู่นี่
วัยรุ่นเล่าใจแล้วครับเริ่มเริ่มหิวแล้วครับผม
เออ
โอ้ยเร็วๆนะนะ
อืม
เอาเอาตัดตัดซะก่อน เดี๋ยวเฮาเออเฮายังขาเลียนเขาบ่ได้ซีมได้
โอเคครับผม
พ่อ
เอาไว้ตานั่งใช้บาทดีกว่าเอาลงนี่
ครับผมอันนี้ส่วนนี้เขาก็แบ่งให้สำหรับพระภิกษุสงฆ์
เออบาท แม่นมีทรง
ครับผมไว้จะตักบาตรตอนเช้าครับเนาะ โอเคครับผม อันนี้คือส่วนที่เขากินเอง
แม่นครับ
อันนี้คือหยังนี่
เลือดที่เฮาขาไว้เมื่อกี้นี่ครับ
โอ้ใส่แบบนี้เลยบ่
แม่นครับนี่ครับอับ
อ่า
แล้วก็เฮาสิมีทีเด็ดนะครับ
เอาหัวสิงไข่คือบ่ใส่นั่น
จังไส้นี่หม้อต้มครับหม้อต้มคือ
โอ้โห บ่ทิ่มบ่เยนี่
แม่นบ่ถิ่มทักอย่างเลยครับ
ยังบ่ยังมีประโยชน์อยู่ครับพี่น้อง
นี่คือถ้าเราเติมเลือดเนาะครับเนาะเราต้องหยอ้ดน้ำปลาจักหน่อยเพราะว่ามันสิรสจางจักหน่อย
โอ มันจะจางลงไปนิดหน่อย
แม่นแล้วก็พริกป่น
เราต้องเราต้องขึ้นรสให้มันกลับมาเป็นรสเก่า
เราต้องขึ้นรสแม่นครับถูกต้อง
ที่เราปรุงในในชิมในตอนแรกที่เราพอใจ
แม่น
เพิ่มพริกป่น
ปั๊บ พริกป่นเข้าไปอีกจักหน่อยเพื่อความจี๊ดจ๊าด
โอเคอู้ปะ
บอกหมดเปียกครับหมดเปียก
โอเคครับพี่น้อง แดงแล้วครับ เริ่มแดงขึ้นมาแล้ว
เอาซีมซีมครับทางว่าซีม
ครับผมชิมครับพี่น้อง
ทางว่าซีม พี่ต่อครับ
อืม
ครับบาม มันซีมมันเลย
ครับผม ครับพี่น้อง ก็จะประมาณนี้เนาะครับเนาะ ลาบเป็ด บ้านๆ ภัตตาคารเฮ็ดกินเองครับพี่น้อง เฮ็ดกินเองครับผม ก็จะเป็นหนึ่งในโอกาสอยากกิน
อืม
ครับพี่น้องขอบคุณด้วยครับเด้อ
เอาเอาแล้ว
สำหรับผู้ใดที่ติดตาม ขอบคุณสำหรับผู้ใดที่ กดแชร์กดไลค์
เอาใส่เอา
กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนครับผมขอบคุณหลายๆครับผม ที่เขามาเบิ่งซ่องน้อยๆซ่องนี้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็คงจะขออนุญาตตัดจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม